Hello everyone. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันในวิชาภาษาไทยนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังเพลงพยัญชนะกันก่อนค่ะ เด็กๆจะได้รู้จักตัวพยัญชนะกันก่อน ไปเริ่มกันเลยค่ะ
เพลงกอไก่
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพลัน ตอปะตักหุนหัน ทอทานเข้ามารอง ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ทอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาท่าพยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต
ในสัปดาห์นี้เด็กๆ จะได้รู้จักพยัญชนะ ตัวกอไก่ และขอไข่กันนะคะ เราจะมาท่องคำคล้องจอง และทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ คำคล้องจองกอไก่ เด็กๆพูดตามนะคะ กอเอ๋ยกอไก่ เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกพวกเรา ตื่นเช้ากันเอ๋ย เด็กๆท่องตามกันทันไหมคะ เรามาลองกันอีกรอบนึงนะคะ กอเอ๋ยกอไก่ เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกพวกเรา ตื่นเช้ากันเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะ ไหนที่บ้านใครเลี้ยงไก่บ้างเอ่ย คำคล้องจองขอไข่ เด็กๆมาฝึกท่องไปพร้อมๆกันนะคะ ขอไข่ฟองใหญ่ ใช้ทำอาหาร ของข้าวของหวาน น่ารับประทานเอ่ย ท่องไปพร้อมๆกันอีกรอบนึงนะคะเด็กๆขอไข่ฟองใหญ่ ใช้ทำอาหาร ของข้าวของหวาน น่ารับประทานเอ่ย ใครชอบทานไข่บ้างเอ่ย ยกมือให้ดูหน่อยค่ะ ไข่มีอยู่มากมายหลายชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีการเขียนพยัญชนะกอไก่กันนะคะเด็กๆเรามาเริ่มดูพร้อมๆกันเลยค่ะวิธีการเขียนกอไก่ จะลากจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ แล้วใส่ปากจิก เป็นสามเหลี่ยมแหลมๆออกมา จากนั้น โค้งหลังคา และลากเส้นตรงลงมาค่ะเด็กๆนี่คือตัวพยัญชนะกอไก่ ไก่ ภาษาอังกฤษคือ chicken chicken แปลว่าไก่ เด็กๆเคยเห็นไก่กันไหมคะ ใครเคยเห็นเปิดเทอมมาเล่าให้ทีเชอร์ฟังด้วยนะคะ ตัวต่อมา พยัญชนะ ขอไข่ วิธีการเขียนขอไข่ ขอไข่เราจะม้วนหัวกลมก่อนค่ะเด็กๆ ทำมือลากตาม teacher เลยนะคะ ม้วนหัวกลม ลากเส้นตรงลงมา จากนั้น ขีดโค้งตรงฐานเล็กน้อย แล้วลากเส้นตรงขึ้นไป ก็จะกลายเป็นพยัญชนะ ขอไข่ เด็กๆพูดตามนะคะ ขอไข่ ไข่ภาษาอังกฤษคือ egg egg แปลว่าไข่นั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักไข่อะไรกันบ้างคะ ไว้มาเล่าให้ teacher ฟังด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆลองทายดูนะคะว่าพยัญชนะที่ซ่อนอยู่ในนี้ คือพยัญชนะตัวอะไร เป็นยังไงกันบ้างคะ คำตอบนั้นก็คือ พยัญชนะกอไก่นั่นเองค่ะเด็กๆ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ Clap your hand เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไป เราลองมาทายกันใหม่นะคะ ว่าพยัญชนะตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะ เด็กๆลองทายดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ คำตอบนั่นก็คือ ขอไข่นั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับพยัญชนะในสัปดาห์นี้ นั่นก็คือตัวแรก เด็กๆพูดตาม teacher นะคะ กอไก่ กอไก่ ภาษาอังกฤษคือ chicken chicken และตัวต่อไปพยัญชนะ ขอไข่ ขอไข่ ภาษาอังกฤษคือ egg egg สำหรับวันนี้ teacher ขอลาเด็กๆไปด้วยเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนพยัญชนะที่เรียนรู้ในแต่ละวันด้วยนะคะ เด็กๆจะได้จำได้ แล้วก็ไม่ลืมด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ teacher ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย Goodbye everyone. See you again next time. Have a nice day and good luck to you.